หากเราพิจารณาดูให้ถ่องแท้แล้ว เราจะพบว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง เป็นกองทุกข์ขนาดใหญ่ รูปสวยๆงามๆ อาจจะทำให้เราต้องดิ้นรน เร่าร้อน เหน็ดเหนื่อย ทุกข์ยาก ลำบากนานับประการ ดั่งธรรมภาษิตที่กล่าวไว้ว่า เราครุ่นคิดถึงคุณและโทษของรูปนั้นอยู่ จึงนอนคนเดียว เราพิจารณาเห็นโทษของรูปแล้วจึงไม่ยินดีในเรือน เวลานี้เป็นเวลาแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ ความยินดีของผู้อยู่ครองเรือนนี้ เป็นเหมือนเชือกที่คอยเหนี่ยวรั้งไว้ ธีรชนตัดเชือกนี้ได้แล้ว ไม่อาลัยใยดี จึงละกามสุข แล้วหลีกหนีไปได้ เพราะเบญจกามคุณนั้น อาศัยรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยว ก่อให้เกิดทุกขเวทนามากมาย แก่ผู้ที่ไม่รู้โทษของมัน เหมือนปลาที่ไปติดเบ็ด เพราะเห็นแก่เหยื่อเล็กน้อย ที่ติดอยู่กับตะขอเบ็ด เมื่อเบ็ดติดแล้ว มีความทุกข์ทรมานเกิดขึ้น ในที่สุดก็ต้องเสียชีวิตลง ในเรื่องนี้เราต้องใช้ปัญญาเป็นหลัก ใช้สติ พิจารณาให้แยบคาย ให้ละเอียดถี่ถ้วน แล้วอาศัยความไม่ประมาท เป็นทางดำเนินต่อไป ชีวิตจึงจะไม่ตกต่ำ เมื่อยังต้องเกี่ยวข้องอยู่กับกามคุณ ก็เกี่ยวข้องด้วยประการที่มีทุกข์น้อยที่สุด เพราะเรายังต้องสร้างบุญอยู่ในโลกมนุษย์ ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ แต่ต้องสำรวมระวังให้ดี ดังเรื่องราวในสมัยพุทธกาล ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ได้มีภิกษุบวชใหม่จำนวนมาก เมื่อนุ่งสบงครองจีวรเรียบร้อยแล้ว ก็ถือบาตรเข้าไปในพระนครสาวัตถี เนื่องจากเห็นว่าอย่างเช้าอยู่ จึงพากันไปยังอารามของพวกปริพาชก แสดงให้เห็นว่าภิกษุในพระพุทธศาสนาไม่ได้ปฏิเสธ หรือรังเกียจ นักบวชต่างศาสนาแต่อย่างใด ตรงกันข้ามกลับมีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีงามต่อทุกศาสนา ดังนั้นเมื่อมีโอกาส ภิกษุสงฆ์จึงมักสนทนาเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติอยู่เป็นประจำ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยโปรดปริพาชกแล้วมากมาย ในวันนั้นพวกปริพาชกได้สนทนากับพวกพระภิกษุว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย พระสมณโคดมบัญญัติข้อควรกำหนดรู้กรรมได้ แม้แต่พวกเราก็บัญญัติข้อกำหนดรู้กรรมได้ พระสมณโคดมบัญญัติข้อกำหนดควรรู้เวทนาได้ แม้พวกเราก็บัญญัติข้อควรรู้รูปและเวทนาได้เหมือนกัน ในเรื่องนี้อะไรเป็นข้อวิเศษ เป็นผลที่มุ่งหมาย หรือกระทำให้ต่างกัน ระหว่างพระสมณโคดมกับพวกเรา เช่น การแสดงธรรมกับการแสดงธรรม อนุสาสนีกับอนุสาสนี เนื่องจากภิกษุเหล่านั้นยังเป็นผู้ใหม่ต่อพระธรรมวินัย จึงไม่อาจที่จะโต้ตอบกับปริพาชกเหล่านั้นได้ ได้แต่คิดว่าจะไปฟังคำตอบนี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเห็นว่าถึงเวลาบิณฑบาตก็รีบปฏิบัติสมณกิจต่อ เมื่อได้เวลาอันควร ก็นำเรื่องราวที่พวกตนได้สนทนากับปริพาชก ไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงกล่าวว่า อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นการไถ่ถอนกรรม ไถ่ถอนรูปและเวทนาทั้งหลาย พวกปริพาชกถูกพวกเธอถามอย่างนี้ เขาจักไม่พอใจเลย และจะต้องคับแค้นอย่างยิ่ง เพราะนั่นไม่ใช่วิสัยที่พวกเขาจะตอบได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในโลกนี้ไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ ผู้ใดตอบคำถามได้ เว้นไว้แต่ตถาคต หรือสาวกของตถาคต หรือไม่เช่นนั้น ก็ฟังจากผู้รู้เหล่านี้ จากนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงตอบคำถามเหล่านี้ตามลำดับ กาม หมายถึงเบญจกามคุณ ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ กามเหล่านี้เป็นเหตุให้เกิดสุขและสมนัตได้ จึงเรียกว่ามีคุณ แต่คุณของกามนั้นเล็กน้อยเหลือเกิน กามเหล่านี้เป็นเหตุให้ทำงาน ผู้ทำงานต้องได้รับทุกข์นานาชนิด เช่น ทุกข์จากการตรากตรำทำงานหนัก ทุกข์จากความหนาว ความร้อน ลมแดด จากการถูกรบกวนจากสัตว์ร้าย ทุกข์จากความหิวกระหาย ความทุกข์เหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นจากกามเป็นเหตุ ผู้ทำงานถ้าไม่ได้รับผล หรือค่าตอบแทนก็เป็นทุกข์ แม้ได้รับผลผลิตแล้วก็ต้องเป็นทุกข์ในการดูแลไม่ให้ถูกภัยต่างๆ มีอัคคีภัย โจรภัย มาเบียดเบียนเป็นต้น นอกจากนี้ กามทั้งหลายยังเป็นเหตุให้เกิดโทษต่างๆ เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทในวงการต่างๆ เช่น พระราชาทรงทะเลาะกับพระราชา คฤหบดีทะเลาะกับคฤหบดี คนในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเหตุ ให้ฆ่าฟันกันก็มี กามทั้งหลายเป็นเหตุให้มีการทำทุจริตทางกาย ทางวาจา และทางใจ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดในทุกขติภูมิ การกำจัดฉันทะ ราคะ คือลาขาดจากความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลาย ที่ว่าการสละออกจากกาม ความงดงาม ความเปล่งปลั่งแห่งรูปทั้งหลาย เป็นคุณของรูป ดังเช่น เมื่ออยู่วัยหนุ่มสาว ย่อมมีรูปร่างเปล่งปลั่ง ดึงดูดตา ดึงดูดใจแก่ผู้ได้พบเห็น แต่ต่อมาเมื่อความแก่ชราครอบงำ อายุ แปดสิบ ปีเข้าไป ก็กลายเป็นคนแก่ชรา ที่มีซี่โครงคด ร่างกายคดงอ ถือไม้เท้า เดินงกงกเงินเงิน ฟันหลุด ผมงอก หนังเหี่ยว ตกกระ ประคองตัวเองแทบจะไม่ไหว นี่คือโทษของรูป บางคราวเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย นอนจมอุจจาระ ปัสสาวะ ต้องให้คนอื่นมาคอยพยุงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อถึงคราวตายก็เป็นซากศพ ส่งกลิ่นเหม็นเน่า รบกวนคนในครอบครัว ตอนนั้นจะพิจารณาเห็นโทษของรูปได้อย่างชัดเจน ว่าไม่น่าดู ไม่น่าชม และน่าอึดอัดใจเพียงใด นี่คือโทษของรูป จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ประคองตัวเองแทบจะไม่ไหว ที่ถามว่า อะไรเป็นคุณของเวทนา เมื่อใดที่จิตสงบ ปราศจากการตรึงเรื่องของกาม เรื่องของอกุศลต่างๆ เมื่อนั้นย่อมไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น เวลานั้นบุคคลย่อมเสวยทางเวทนา ซึ่งไม่มีความเบียดเบียน เพราะจิตอยู่ในสุขเวทนา ที่เกิดจากปฐมฌาน ทุติยฌาน นี่เป็นคุณของเวทนา หรือกล่าวย่อๆ คุณของเวทนา คือไม่มีความเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังคำที่ว่า ความไม่เบียดเบียน เป็นสุขในโลก ส่วนโทษของเวทนานั้น เนื่องจากเวทนาเป็นส่วนที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อเวทนาเป็นสุขหายไป ทุกขเวทนาก็เข้ามาแทนที่ ดังนั้นการจะไถ่ถอนทั้งรูปและเวทนาให้ได้นั้น ต้องกำจัดฉันทราคะ ในรูปและเวทนาเหล่านั้นให้ได้ โดยการปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่และอริยมีองค์แปด ซึ่งประมวลรวมลงอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของกาย วาจา ใจ ทำสมาธิให้ใจหยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงความสุข ความบริสุทธิ์ที่แท้จริง เมื่อเราพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของรูปและกายต่างๆ ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายอรูปภพ และเมื่อเข้าถึงกายธรรม ก็จะได้รู้ว่า ธรรมขันธ์เที่ยง เป็นกายธรรมที่มีความสุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เจือปนแต่อย่างใด